คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะในเย็นๆวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์สิ้นเดือนนะคะสุดสัปดาห์เนาะ วันอาทิตย์นะคะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่1นะคะเดือนมีนาคมปี64นะคะงวดพรุ่งนี้นะคะ เพื่อนๆคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะคะกดแชร์ไปยังเฟซนะคะ เผื่อพรุ่งนี้จะได้เปิดดูนะคะเปิดดูย้อนหลังได้เนาะ มาดูผลนะคะของวันที่25นะคะผลออก1791ค่ะ2ตัวล่างออก17นะคะเพื่อนๆปังสุดๆเลยค่ะเลขอยู่ในตารางนะคะเลข1เลข7แล้วก็เลข9นะคะต้อมให้เด่น0และเด่น9เพื่อนๆท่านไหนที่รูด9นะคะก็จะเข้า91นะคะแล้วตั้มตัวเจาะนะคะที่ตั้มเจาะให้เนาะเข้าตรงๆเลยนะคะ ก็คือ19ตรงๆเลยนะคะ เข้าตรงๆแล้วก็ตัวกันนะคะเข้าตัวกลับนะคะ71เนาะออก17นะคะ ส่วน ชุด3ตัวนะคะเข้าตัวกลับเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเข้าตัวกลับเหมือนกันเนาะเราปังสุดๆเลยนะคะเลขในตารางลาวมีเลข1เลข7เลข9นะคะตัวที่เจาะให้ เลขเด่นคือ91ตรงๆนะคะแล้วก็ตัวกันก็คือ71เข้าตัวกลับนะคะเราไปตามกันต่อนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่1เดือนมีนานะคะ เลขในตารางลาวมีเลข2นะคะเลข9เลข4เลข6เลข5เลข0แล้วก็เลข7นะคะเลขเด่นจะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมทุกๆคลิปนะคะเพื่อนๆ เด่น6และ5นะคะเด่น6และ5เลข6นะคะเลข6ก็จะมี60ค่ะ65นะคะแล้วก็67ค่ะ เลข5จะมี50 57ตัวสุดท้ายก็คือ59นะคะ ตัวกันนะคะ ตัวกันเนาะกันเลข4ค่ะ เรากันไว้เผื่อเลขเด่นของเรานะคะทั้ง2เลขหลุดเนาะกันเลข4จะมี42นะคะ46ตัวสุดท้ายก็คือ45นะคะ42 46 45ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะ ชอบส่วนตัวนะเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเลขเดียวกับต้อม นำไปเล่นได้นะคะชอบเลขเดียวกับต้อมก็ตามได้นะคะต้อมชอบ07ค่ะเลขข้างล่างนี่เลยนะคะ07 49นะคะ74ค่ะตัวสุดท้ายก็คือตัวข้างบนนี่เลยนะคะ92ค่ะ ชอบก็ตามนะคะถ้ายังไม่ชอบก็ดูเลขในตารางลาวนะคะแล้วก็จับชุดเลขในตารางลาวนะคะชุดเลข2ตัว3ตัวหรือเลขที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะเพื่อนๆคะท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะ ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนำเลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลยนะคะวิ่งเลข6รูดเลข5เน้นๆนะคะรูดเลข5แล้วที่สำคัญต้อมเน้นย้ำทุกๆคลิปเลยนะคะ เน้นย้ำทุกๆคลิปอย่าลืมนะคะ อย่าลืมตัวกราบ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะเราจะรับทรัพย์นะคะพรุ่งนี้เราจะรับทรัพย์ทั้งหวย รัฐบาลไทยนะคะลาวพัฒนานะคะลาวสตาร์หวยหุ้นแล้วก็ทุกๆนอยเลยนะคะเราจะปังรับทรัพย์กระเป๋าตุงนะคะเราจะเป็นคนที่โชคดีถูกหวยทุกๆงวดนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย